สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอประวัติของบาสเกตบอล และกฎกติกาเบิ้ลบอลและวอกกิ้งนะครับ
บอลเป็นกีฬาประเภททีม เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้ให้กำเนิดบาสเกตบอลคือ ดอกเตอร์เจมส์ ไนสมิธ คิดค้นกีฬาบาสเกตบอลขึ้นเพื่อใช้เป็นกิจกรรมออกกำลังกายของชาวอเมริกาในช่วงฤดูหนาว ที่ที่เล่นอเมริกันฟุตบอลไม่ได้เพราะมีหิมะตก โดยครั้งแรกที่ได้นำตาข่ายไปแขวนไว้ที่ผนังในโรงยิมทั้งสองข้าง ให้นักกีฬาโยนลูกโยนลูกบาสเกตบอลลงในตาข่าย จนปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นห่วงและแบ่งผู้เล่นเป็นฝ่ายละห้าคน ทีมใดทำคะแนนได้มากที่สุดได้เวลาในเวลาที่กำหนดถือว่าเป็นฝ่ายชนะ แล้วกีฬาประเทศบาสเกตบอลก็ได้แพร่หลายไปยังประเทศต่างๆ กฎกติกาพื้นฐานที่ผู้เล่นควรทำความเข้าใจคือ กฎกติกาที่เรียกว่า วอล์กกิ้ง คือผู้เล่นที่ได้ครอบครองบอล ผู้เล่นไม่สามารถจับลูกวิ่งหรือเดินได้ ถ้าผู้เล่นต้องการเคลื่อนที่ในขณะมีบอลต้องใช้การเลี้ยงบอลหรือโดยการทุ่มลงพื้นด้วยมือเดียว หากผู้เล่นครอบครองบอลอยู่ในอยู่แล้วจับลูกวิ่งหรือเดินจะถือว่าผิดระเบียบ กฎกติกาการเล่นเรียกว่า วอล์กกิ้ง หรือ ทาวเวอริง กฎกติกาการเล่นอีกข้อคือการทำเบิ้ลบอลต่อเนื่องจากที่ผู้เล่นได้ครอบครองบอลแล้วทำการเลี้ยงบอลหาคู่ต่อสู้ หากผู้เล่นผู้เล่นจับลูกบาสเป็นครั้งที่สอง หลังจากการเลี้ยงลูกลูกแล้วผู้เล่นผู้เล่นได้ทุ่มบาสลงพื้นอีกจะถือว่าผิดกฎกติกา เรียกว่าเบิ้ลบอลหรือครอบครองบอลครั้งที่สอง